สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเรามาพูดคุยมาเรียนรู้กันนะครับในเรื่องของ เป็นเรื่องของข้อตรวจพบที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขาได้มีการตรวจสอบการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในปีงบประมาณ 2567 ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีข้อตรวจพบที่ท้องถิ่นปฏิบัติไม่ถูกต้องตามหนังสือสั่งการระเบียบกฎหมายที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของเกี่ยวกับสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ข้อตรวจพบในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงินนะครับที่เขาตรวจพบว่า ท้องถิ่นอบต.หรือเทศบาลก็ตามเนี่ยปฏิบัติไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายนะครับ เรามาดูนะครับในประเด็นที่5นะครับทางด้าน การศึกษาของท้องถิ่นเรื่องของการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงินนะครับในข้อ1วงเล็บ1ก็คือว่า ท้องถิ่นมีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงินโดยไปอ้างอิงฐานอำนาจตามระเบียบฉบับเดิมนะครับ ระเบียบว่าด้วยเงินรายได้ปี 2551 ของสถานศึกษาซึ่งมีการยกเลิกไปแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ระเบียบปีพ.ศ. 2562 นะครับเพราะนั้น การไปอ้างอิงโดยการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงินและไปอ้างอิงระเบียบปี 2551 นะครับแล้วก็ ไปอ้างถึงระเบียบการเงินปี 2547 ด้วยตรงนี้ ยกเลิกไปแล้วนะครับปัจจุบันนี้เนี่ย เราใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายได้และการจ่ายเงินของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 แล้วนะครับ ทีนี้ในวงเล็บ2ก็คือมีการแต่งตั้งพนักงานจ้างตามภารกิจเนี่ยไปเป็นเจ้าหน้าที่การเงินของสถานศึกษา สามารถทำได้หรือไม่นะครับ คำตอบก็คือไม่ได้นะครับ ในระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายได้และการจ่ายเงินของสถานศึกษาปี 2562 ในข้อ 4 เนี่ย เขาได้ให้คำนิยามคำจำกัดความคำว่าเจ้าหน้าที่การเงินเนี่ยก็หมายความว่าข้าราชการส่วนท้องถิ่นเห็นไหมครับข้าราชการส่วนท้องถิ่นหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ หรือพนักงานครูหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นที่ได้รับการแต่งตั้งจากผู้บริหารท้องถิ่น ให้มีหน้าที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการเงิน การเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินหรืองานเกี่ยวกับการเงินการบัญชีของสถานศึกษาเพราะฉะนั้นพนักงานจ้างตามภารกิจแต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่การเงินไม่ได้ต้องเป็นข้าราชการ ข้าราชการเนี่ยเขาก็ใช้ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเราเรียกว่าข้าราชการส่วนเทศบาลอบต.เราเรียกว่าพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับหรือพนักงานครูก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับแต่งตั้งจากพนักงานจ้างตามภารกิจไม่ได้นะครับต่อมา ในระเบียบข้อ 22 เนี่ยให้ผู้บริหารท้องถิ่นมอบหมายหัวหน้าหน่วยงาน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นหัวหน้าหน่วยงานคลังของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และมอบหมายข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเจ้าหน้าที่การเงินของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับนะทีนี้เรามาดูใน ข้อ 2 หนังสือ ของกระทรวงมหาดไทยนะครับว2786 ลงวันที่ 8 พฤษภาคม 2562 เรื่องแนวทางปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายได้และการจ่ายเงินของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2562 ข้อ 3 ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงินของสถานศึกษาดังนี้ วงเล็บ 1 กรณีสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ผู้บริหารแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงินถ้ามีนะครับเป็นเจ้าหน้าที่การเงินนะครับ หรือผู้ปฏิบัติงานทางด้านการเงินการคลังของสถานศึกษา ข้าราชการครู ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพนักงานเทศบาลพนักงานครูขององค์การบริหารส่วนตำบลหรือข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผู้บริหารเห็นว่า มีความเหมาะสมเป็นเจ้าหน้าที่การเงินของสถานศึกษาเพื่อทำหน้าที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการรับเงิน การเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงิน หรืองานเกี่ยวกับการเงินการบัญชีของสถานศึกษาตามที่ระเบียบกำหนดนะครับ อันนี้ ตรงนี้เป็นกรณีสถานศึกษานะครับทีนี้ถ้าเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ถ้าเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยให้ผู้บริหารพิจารณาแต่งตั้งข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่นในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเจ้าหน้าที่การเงิน ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ เพื่อทำหน้าที่หรือปฏิบัติงานเกี่ยวกับการรับเงินการเบิกจ่ายเงินของสถานศึกษา นะครับถ้าเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ให้แต่งตั้งจากข้าราชการหรือพนักงานในท้องถิ่นเป็น เจ้าหน้าที่การเงินของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับเพราะฉะนั้น สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่งตั้งพนักงานจ้างภารกิจเป็นเจ้าหน้าที่การเงินของสถานศึกษาไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับ ประเด็นที่ 6 การแต่งตั้งหัวหน้าเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ นะเรามาดูนะครับว่าเขาตรวจพบในเรื่องอะไรนะครับ ที่ตรวจพบในข้อที่ 1 ก็คือ มีการแต่งตั้งหัวหน้าเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่โดยอาศัยฐานอำนาจ ตามระเบียบพัสดุปี 2535 นะครับซึ่ง กฎหมายเนี่ยยกเลิกไปแล้วนะครับ และระเบียบว่าด้วยเงินรายได้ของสถานศึกษาปี 2551 ไปอ้างฐานอำนาจตามกฎหมายฉบับเดิมซึ่งยกเลิกไปแล้วนะครับ ปัจจุบันนะครับเขาใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายได้และการจ่ายเงินของสถานศึกษา สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 นะครับ แล้วก็ ประเด็นที่2นะครับเอกสารหลักฐานด้านพัสดุปรากฏการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ แต่ไม่พบเอกสารหลักฐานแต่งตั้งหรือมอบหมายให้เป็นเจ้าหน้าที่ ก็คือไม่ได้มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่นะครับแต่ว่า เอกสารหลักฐานทางด้านการปฏิบัติงานทางด้านพัสดุเนี่ย มีการปฏิบัติหน้าที่มีเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่แต่ไม่ได้แต่งตั้งนะครับ ทีนี้ ประเด็นที่3นะครับ ก็คือเอกสารหลักฐานด้านพัสดุปรากฏการปฏิบัติหน้าที่ของหัวหน้าเจ้าหน้าที่ แต่ก็ไม่พบเอกสารหลักฐานแต่งตั้งหรือมอบหมายให้เป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ นะครับแล้วก็ประเด็นที่4ไม่ได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างในระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ เนื่องจากหัวหน้าเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ไม่มีรหัสผู้ใช้งานในระบบ การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ หรือ EGP นะครับนี่คือใน4ประเด็นที่ตรวจพบนะครับ เพราะนั้น ปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ระเบียบ เงินรายได้สถานศึกษาเนี่ยปี 2562 นะครับ ในข้อ 14 เนี่ยการจัดซื้อจัดจ้างและการอนุมัติจ่ายเงินรายได้ของสถานศึกษาให้เป็นอำนาจอนุมัติของผู้บริหารท้องถิ่น นะครับแล้วก็ในข้อที่2เนี่ยในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 มาตราที่3นะครับเขาให้ยกเลิก บทบัญญัติหรือกฎหมาย ต่างๆนะครับก็คือในระเบียบพัสดุปี 2535 ระเบียบเงินรายได้สถานศึกษาปี 2551 อันนี้ยกเลิกไปแล้วนะครับ แล้วก็ในมาตราที่4เรามาดูคำจำกัดความคำว่าเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่นั้นหมายความว่าผู้มีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างหรือการบริหารพัสดุ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากผู้มีอำนาจ ให้ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างหรือการบริหารพัสดุของหน่วยงานของรัฐ นะครับ นี่คือความหมายของเจ้าหน้าที่นะครับเป็นผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง หรือการบริหารพัสดุ หรืออาจจะได้รับมอบหมายจากผู้มีอำนาจก็ได้นะครับ มาตราที่ 6 เพื่อให้การปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุโดยใช้งบประมาณเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพคุ้มค่าต่อภารกิจของรัฐป้องกันปัญหาการทุจริต ให้หน่วยงานของรัฐปฏิบัติตามแนวทาง ของพระราชบัญญัตินี้ และกฎกระทรวงระเบียบและประกาศที่ออกตามความในพระราชบัญญัตินี้นะครับก็คือใน พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐปี 2560 นั่นเองนะครับ ต่อมาในข้อ 3 นะครับในระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 ในข้อ 4 นะครับคำว่าหัวหน้าเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็หมายความว่าผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าสายงานซึ่งปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง หรือการบริหารพัสดุตามที่กฎหมายเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของหน่วยงานของรัฐนั้นกำหนดหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าหน่วยงานของรัฐให้เป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่นั่นเองนะครับ แล้วก็ในข้อที่ 9 นะครับการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐตามระเบียบนี้ก็คือระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยนะครับ ด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางผ่านทางระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์หรือ Electronic Government นะครับ Procurement หรือ EGP ตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนด นะครับแล้วก็ให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยใช้เอกสารที่จัดพิมพ์จากระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ด้วยอิเล็กทรอนิกส์เป็นเอกสารประกอบการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามวิธีการที่กำหนดในระเบียบนี้ เพราะนั้นนะครับการไปดำเนินการโดยไม่ได้ไปทำในระบบเนี่ย นะครับไม่สามารถกระทำได้นะครับเพราะว่าระเบียบให้ดำเนินการในระบบ EGP นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นข้อตรวจพบการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ถูกต้อง นะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเรื่องของการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงินนะครับ แล้วก็การแต่งตั้ง หัวหน้า เจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่นะครับ